ป้อมก่อนนะครับผม เฮ้ยสตาร์เราโดน อาจจะไว้นะผมมีแข็ง หลบไปหนึ่ง จะแตกยังเหลือครับ เล็กน้อยละกันมีพลิกนะโอเคครับโอ้สวยจัด ปิดงานได้ดีมากเลยเนาะ เฮ้ยพอเล่น พลิกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ดับเบิลคิวครับผม กราบสวัสดีครับอยู่วง 14K นะครับผมวันนี้ก็มากดเป็นตีครับผมกับน้องๆในบ้านนะ ผมก็รับหน้าที่เป็นแครี่ครับผม ERIN ยืนเล่นนะครับรุ่นแกไปเทมของร่างแฝงนะผมขึ้นไว้ให้นะครับ Overlord 24 ดาวครับผมตอนเนี้ย อาจจะตึงอยู่นะ น้องๆผมก็แรงคอมแรง คอนนะครับ จะเล่นกับเทวนัทครับผม รุ่นกับไอเทมของร่างแฝงเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ ตัวเนี้ยแบบต้องเล่นของแบบ3ชิ้นนะครับ2ชิ้นก็พอแบบ ถูๆไถๆได้นะพอแบบ ไม่เบาเกินไปไม่แรงเกินไปครับ ต้องมีดาบใหญ่ครับผมตัวเนี้ย ฟาร์มไปยาวๆมาต้นเกมแบบไม่มีอะไรอะครับตัวเนี้ย จะเล่นเป็นสายกายภาพนะครับแต่เนี่ยแบบตีธรรมดาค่อยมีผลหน่อยนะ จะมีเราดักสูงจัด นะครับนานๆที่จะกดเป็นตีให้ดูนะครับผมส่วนมากผมจะไปโซโล่นะ โอ้โหเนี่ยครับเมจตัวเนี่ยแบบฝีมือไม่ตกนะ เฮ้ยรับได้ไหมเนี่ยเฮ้ยสวยอยู่ ไหนฟอเรนกับมาเกงกาครับ ที่มีแล้วล่ม เหมือนมันจะซับไปแล้วหรือเปล่าพื้นกันไปนะเรียบร้อยครับ มาดีเลยครับต้นเกมแล้วไหล2คิวนี่แบบว่าดาบคีเราจะมาเร็วขึ้นนะ เนี่ยครับตีแบบแรงนะผมมาแบบเอามาเหรียญซ้ายกายภาพนี่ตีแรงดีนะครับ ดาบคีครับผมเสร็จแหละ มีของเนี่ยแบบส้นเทวไว้สบายเลยครับ ได้ที่มีว่าบูตังด้วย ไม่เกิดจันเอ้ยไม่เกิดตานี่จะเกิดตาไหนครับ เอาสุดเลยนะ เนี่ย solo queue มีให้เห็นครับผม น่าจะไม่ได้ป้อมนะ เพราะว่ายัง3 นาทีเองครับ เอาเลือดไป ข้างล่างเดือดกันจัดเลย ผมน่าจะพากไม่ค่อยเก่งนะครับ ช่วงนี้แบบ1อาทิตย์พาก1ครั้งเลยอะ แอบ มันจะแบบ จะตันๆยังไงไม่รู้ครับ เล่นเลยนะน้องชาย โหบิน solo queue ฟอร์เรนเลย ตาเนี่ยมันแบบตีมันแปลกๆครับ มันเอาฟอร์เรนมาโลมนะ มันเอาบิเจียนไปออฟนะ จริงๆมันต้องแบบเอาบิเจียนมาโลมเอาฟอร์เรนไปออฟหรือเปล่าเนี่ย ผมก็งงกับตีมันเหมือนกันครับ บน2เล่นได้นะ อันตีนะผม ไม่ล่มนะ แต่ได้เลือดเยอะ ตีมีดเราก็เจ็บครับ บน3ครับ ดึงล่อซาตานะครับผม เปิดสวย สวย ดูดิ โอ้โห บินหนีผมแบบ สกิลหนึ่งลาดแบบ เฮ้ย ลาดแบบว่าหาเลยครับ <laughs> เอาดี ไอ้ป้อม 100% ครับเนี่ย เจอมูลาก็แบบเก็บแข็งไว้ดีๆครับ ตัวเราแพ้ทางมูลานะเกมเนี่ย ถ้าของเต็มมีของมีซับอะไรก็ได้ทุกตัวครับผม มีซับเกิดซับแข็งนี่ก็ชิวเลยตัวเนี้ย เปิดก่อนละกันครับ โอ้โห ไม่ได้คิว เอาดี แสดงอันตีจนหมดนะ เฮ้ย มาไง ซุปสวย ไม่ล่มด้วย ถือว่าไว้พริบดีครับ ชะตาเราหลอนนะ อะไร <laughs> ตายจิมมี่ไปดี สักตัวดิ สวย ไอ้เลือดไม่เด้งเลยครับ ผมติดผิดเนี่ย เหมือนจะชิวนะเกมเนี่ย เนี่ยครับ เลือดเด้งแบบเยอะจัดเลยกายภาพเนี่ย ถ้าเกิดเร็วนี่แบบ ชิวเลยครับตัวเนี้ย ถ้ามีของนะ เนี่ยไล่แบบอันตีชิวๆเลยครับ ตัวนั้นแบบดูดเลือดเยอะมากเลยอะ ทั้งเป็นรุ่นดูดเลือดนั่นนะครับ <laughs> มันก็เลยแบบดูดเลือดเวอร์หน่อยนะทุกคน ลองไปเล่นกันดูครับ ดูดเลือดแบบเยอะมากเลยตัวเนี้ย แบบถ้าเกมนำนี่แบบไม่ต้องกลับบ้านนะครับ แบบไฟแบบเสียเลือดเสียอะไรก็มาฟาร์มเอาเลือดได้แบบแป๊บเดียวอะ เนี่ยผมจะไม่ตัดเลยนะแบบจะให้ดูยาวๆเลยครับผมแบบ เกมนำแบบเล่นยังไงนะ เนี่ยครับเคลียร์คลิปไปก่อนนะ คลิปเขาแล้วก็ตีป้อมครับ ป้อมก่อนนะครับเรา ชาตาไม่มีบินนะไม่โดนเปิดเนี่ยไม่น่ารอดนะเพื่อนผม เพื่อนรักผมไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสวน ไม่ต้องหนีจ้ามีแข็งครับผม เล่นหน่อยแล้วกัน โอ้ สวยจัดเลยน้องชาย เลือดเต็มเห็นไหมครับแบบตัวเนี้ยมันเกมนำมันเวอร์ครับ ได้เรื่อยครับผม เปิดอันตีเดินใส่นะครับ เดินหาเลยเราแบบชิวๆครับเกมเนี่ย เนี่ยดาบใหญ่กำลังจะลั่นครับ ถ้าได้ดาบใหญ่นี่บอกเลยอีลินขังนะครับ เคลียร์เวฟไปก่อนนะเราถึงจะเกมนำแค่ไหนก็ทำเวฟนะครับ อยากเด่นจัง อยากพลิกได้ไหมโอเค ไฟนานอาจจะโดนหนักนะเทล เดี๋ยวเต็มครับผม จะว่าโกงก็โกงนะเกมนำ แบบเป็นตัวเก็บดาวแบบดีๆครับตัวเนี้ยแบบ เลือดมันเด้งแบบเบอร์เกินไปอะครับผมว่า นี้ solo queue mage แบบง่ายๆเลยครับ ถ้าไม่เจอน้าหมากก็ออกธนูนะครับผมถ้าเจอแบบแท่งเยอะๆก็ออกมูรามาสะนะครับทีมที่ซีนะ อย่าลืมนะครับผม แต่เต็มครับ เนี่ย เล่นง่ายๆครับแต่แบบตายยากนะ ถ้าไพ่หลวงผ่านนี่เนี่ยจะตายเองนะครับถ้าใครเขาผ่านนะแบบตัวบางเขาอะ อาจจะแบบชิวๆนะตัวเนี้ยผมมาแบบมีโรมดีๆเลี้ยงนี่แบบ แบกได้นะผมว่าเป็นตัวแบบดีนะ แต่แบบต้นเกมจะห้าหน่อยครับ ทนฟาร์มในดาบขี่ไปก่อนครับ เนี่ยไฟนี้มันจะเดือดเพราะเล่นเป็นอะไรกับสตาร์ผมเนี่ย หลบไป2ครับดับเบิลคิวมา อย่างที่บอกครับแพ้แต่มูหลาดนะเกมเนี่ย มันแบบใจดาเมจเราฟรีนะ โอ้เจ็บหนักครับผม พยายามตีป้อมกันแล้วกัน ไม่ไหวอะคลิปหมด เนี่ยมูหลาดมันฟรีอะครับ เล่นยากจริงครับเจอมูหลาดถึงจะเกมจะนำก็เล่นยากนะทุกคน แพ้ทางอะครับ มันแบบชนะหลายตัวเลยมูหลาดเกมเนี่ย ผ่านดูดเลือดแป๊บเดียวครับ มังกรอะไรก็ตีไปเลยครับเอาเลือด ตีคลิปแบบ3ตัวก็เต็มแล้วมั้งผมว่าเหลือ1ขอเนี่ย พี่ไหนนะ อย่าประมาทครับเราแบบไม่ต้องเข้าไปรับ damage นะ ให้เพื่อนเขาไปอะครับนอนๆ <laughs> แล้วอย่าประมาทพอเล่นนะครับถึงมันจะแบบเกมตามทำไรมันก็แบบล่ำเขาตุยได้อะ ไหนแหละไอเทมขังเรา ของน่าจะฟู่ไว้นะผม แมทก็จะมุดด้วยครับตอนเนี้ย ต้องจบแล้ววะน้องๆ บินได้ไหมเพื่อน ตึงครับเพื่อนผมเองนะสตาร์เนี่ย บินคู่ไปหนึ่งที่เอ้ยไม่คู่ดีล่มเลย โอ้โห โอ้โห ล่มเลยครับผมเครื่องแรกชัดนะครับทุกคน เฮ้ยเอาเปรียบกันนี่วะ โอ้แลกจริง ใจแข็งไม่กดแข็งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้แลกมากอะแบตจะเบิดนะครับ ชาร์จด้วย จะล่มแล้วเนี่ยแข็งเลยละกัน GG ครับโอ้ไฟชุดท้ายแบบเสียดายจัดแบบ แลกจริงอะ ดีนะไม่แพ้ไฟอะ เครื่องแทบข่างนะครับ โอ้แบบฟาร์มมาตั้งเยอะแบบไฟยุทธายแบบตายอะดีที่มีชุบทัน ห้าไปเลยครับผมแบบไม่มีประโยชน์เลยไฟยุทธายครับทุกคน น้องๆก็แบกไปนะก็เพื่อนเพื่อนผมเล่นเมียดนะครับผมเล่นดีทุกเกมเลย แบบคนนั้นผมแบบ คนด้วยกันแบบไม่รู้แบบหลายซีซั่นมากเลย อาจจะเป็นปีได้แบบ 4-5 ปีอะครับเล่นกับเมดคนเนี้ยแบบโหดจริง บินที่นี่หวังผลได้ครับสตาร์โหดจัดเลย ตัวเลนแบบเราก็เล่นง่ายนะครับผมเมดต้นเกมเล่นได้นะ ในเกมแล้วก็แบกเพื่อนไปครับมิเจียน โอ้โหฟอร์เรนตรงรี่แล้วขนาดนี้อ่ะ20เองเหรอ ลองไงนะกันโอ้-22 <laughs> บอกเลย ไม่ได้ลงแรงอ่ะบอกเลยวันเนี้ยต้องซ่อมมา โอ้โห เกินไปน้องชาย โอ้โห มีแจมมีฝาด้วยนะทุกคน ไปเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน